คลิปนี้นะครับเป็นเลขลาวพัฒนาของแม่น้ำหนึ่งประจำวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ แม่น้ำหนึ่งให้ฟันที่เจ็ดนะครับเจ็ดแล้วก็มีสองตัวมีหกเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม หกสอง หกสาม และสามสองครับสี่ตัวหกเจ็ดสามสองครับ อ่าแม่น้ำหนึ่งให้ฟันที่เจ็ด สองตัวมีหกเจ็ด เจ็ดสองเจ็ดสามหกสองหกสาม สามสองครับสี่ตัวหกเจ็ดสามสองครับ อ่าขอบคุณข้อมูลจากเพจพิรดาบุญนี้บารมีปู่ของแม่น้ำหนึ่งน้ำเด้อครับเด้อเอาเป็นเพียงแค่แนวทางครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ